ยันต์แม่สำเภาเงินนำพากิจการรุ่งเรือง ยันต์แม่สำเภาเงินที่ทุกท่านเห็นนี้ ไม่ใช่เพียงวัตถุมงคลทั่วไป แต่เป็นยันต์ที่ได้รับการออกแบบและปลุกเสกโดยครูบาอาจารย์ 19 องค์ครูโดยเฉพาะ เพื่อมอบให้แก่ศิษย์และผู้ที่ต้องการความเจริญรุ่งเรืองในกิจการงาน อักขระล้านนาที่ปรากฏบนยันต์ล้วนเป็นอักขระศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกจารึกขึ้นโดยความตั้งใจในศาสตร์โบราณอย่างลึกซึ้ง เพื่อดึงดูดพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์และความสำเร็จ ยันต์แม่สำเภาเงินนี้ จึงเปรียบเสมือนเรือสำเภาขนาดใหญ่ที่คอยนำพาสินทรัพย์ โชคลาภและความเจริญก้าวหน้ามาสู่ผู้ครอบครอง ให้กิจการที่ทำอยู่เจริญงอกงาม ขยายตัวออกไปอย่างไม่หยุดยั้ง เปรียบเสมือนดังเรือที่แล่นฉิวเต็มใบ กวาดต้อนเงินทองและโอกาสดีๆ เข้ามาโดยไม่ขาดสาย สำหรับผู้ที่บูชายันต์แม่สำเภาเงินนี้ ขอให้ตั้งจิตอธิษฐานด้วยความศรัทธาหมั่นทำบุญ สร้างกุศล และประกอบสัมมาอาชีวะ แล้วอำนาจแห่งยันต์จะช่วยเกื้อหนุนให้กิจการของคุณเจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไป เปิดจองปีละครั้งเท่านั้น เพียง 9 วัน